สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี อยู่กับเกม Service IT You Can Do IT เป็น demo นะ ใน Steam ไปลองโหลดมาเล่นกันได้ มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับซ่อมพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรสักอย่าง New Game มันขึ้นเตือนบอกว่าถ้าเริ่มเกมใหม่ ไอที่เล่นไปก่อนหน้าจะโดนลบต้องการหรือไม่ ก็ไม่เคยเล่นนะ มันจะลบยังไงล่ะ Player Name Mark แล้วกัน Company Name Mark Warfic Start Game with Tutorial อ่ะ ติ๊ก เอ้า มันติ๊กไม่ได้นี่ มันเช็คแล้วนี่ มันบังคับเช็คแล้วมันจะขึ้นมาเพื่ออะไร การเคลื่อนไหวให้กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี และเมาส์ ย้ายสิ่งของ ทำปฏิสัมพันธ์กับวัตถุและ Workstation ใช้เมาส์คลิกซ้าย ออกไปจากคอมพิวเตอร์ กด E ขว้างสิ่งของที่อยู่ในมือ คลิกซ้ายที่ถังขยะ เปิดกล่องพัสดุ คลิกขวา มันอารมณ์เหมือน พี ซี อันนั้นปะ พี ซี Builder ใช่ไหม พี ซี Builder Simulation อะไรสักอย่างที่มันประกอบคอมอะมุมซ้ายบน quest มันบอกว่าให้ทำความสะอาดโต๊ะ อันนี้ใช่ไหม คลิกซ้ายหยิบขึ้นมา แล้วคลิกขวาลงถังขยะ มันเวียนหัวไหมเนี่ย เช็คอีเมล เช็คอีเมล use computer อีเมล Leonard Ryder Legal Advisor ว่าไง หลังจากที่ผ่านมานานมากเลยนะ และในที่สุดแกก็ทำได้ ยินดีด้วย จากนี้นายก็เป็นเจ้าของ ไอ ที Service แล้วนะ หนทางอีกยาวไกลนะในการบริหารธุรกิจ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์ แต่ฉันรู้ว่าแกน่ะทำได้อยู่แล้ว ฉันจะคอยให้ข้อมูลสิ่งที่สำคัญและข่าวใหม่ๆ ถ้ามีคำถามอะไรอ่ะ ก็ถามฉันได้เลยนะ ขอให้สนุกกับงาน Welcome Customer Best Bank อันนี้ธนาคาร ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าของ Best Bank เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่คุณได้เป็นส่วนหนึ่งกับเรา <laughs> ผมเป็นคนจัดการบัญชีของคุณ ที่จะคอยจัดการและช่วยเหลือบัญชีธนาคารของคุณ ถ้ามีคำถามอะไรติดต่อเราได้เสมอ Newsletter Job Offer ไม่มีอะไร กดออกยังไงนะ กด E อ่า กด E ออกจากคอมพิวเตอร์ Check your liquidity in bank app If you are short of fund you can take a loan ถ้าเงินของคุณมีน้อยก็กู้มาสิ ไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ อันนี้คือแอปแบงก์แอปธนาคารของเรามีอยู่ สองพัน ดอลลาร์ มันให้เช็คเฉยๆใช่ไหม กด E ออก อ่ะ quest ต่อมา Accept available quick job available quick job อยู่ไหน มันน่าจะอยู่ในหน้าสัญญา contract นี่ไง มี quick job แล้วก็สัญญาระยะยาว active contract คือสัญญาที่กำลังทำอยู่ take มา เย้ย When you have performed the service and sent package น่าจะคล้ายๆกัน เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้ไม่ทันสังเกตไอ้กล่องนี้มันมาหรือยัง เพราะว่ามันมีเสียงกดกิ่งใช่ไหมล่ะ แต่พอกดประตูอ่ะ คือเป็นการข้ามวัน งงเลยนั่นน่ะ คลิกขวาเพื่อเปิดกล่อง เมนบอร์ดมาละหนึ่ง เอาวางตรงไหนอ่ะ วางตรงนี้ ภารกิจแรกมันบอกว่าซื้อ ซี พี ยู ไอ สาม สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ซื้อแรม สองชิ้น แปดกิก คือยังไง แปดกิก สองอัน หรือว่าให้สองอันแล้วรวมได้แปดกิก ก็ต้องสั่งของใช่ไหม Shop Electronic Device ไอ สาม สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ คืออันนี้ เก็บใส่ตะกร้า Nice RAM ถ้าจำชื่อได้เมื่อกี้ Nice RAM มันบอกว่าสองอันน่ะ ใส่เลขสองเข้าไป แล้วก็ใส่ตะกร้า เช็คเอาท์ พัสดุจะถูกส่งในวันถัดไปในวันทำการ เสร็จแล้วเหรอ ก็คือต้องกด ทำไมมีสองประตู อันนี้ประตูอะไร เฮ้ย ห้องเก็บของ ถ้าข้ามวันถัดไปต้องประตูหน้าบานนี้ มาแล้ว มี ซี พี ยู กับ แรม คือถ้าจะกดเข้าไปใส่ ซี พี ยู อะไรอย่างเงี้ยที่โต๊ะ ถ้ากดที่เมนบอร์ดเงี้ย มันจะเป็นการหยิบ ถ้าจะทำที่โต๊ะต้องเอาจุดขาวๆเนี่ยไว้ที่กระดานเขียวแล้วก็กด มันจะซูมเข้ามาอย่างนี้ Use ซี พี ยู cover คืออะไร อ๋อ กดผิด ลืมดูว่ามีคันโยก Insert ซี พี ยู อ๋อ คลิกตรงนั้นเลยแล้วมันจะขึ้นให้เลือก แล้วก็กดปิดฝา แล้วก็กดปิดคันโยก แค่นี้ได้ใช่ไหม คือมันล็อกเองใช่ไหม แล้วก็ใส่แรม เป็น Dual Channel ไหม หนึ่งกับสามคืออันไหน มองไม่เห็นน่ะ ตัวเล็กอะซูมไม่ได้ ซูมยังไงวะ Insert RAM ต้องเปิดอันนี้ก่อน เปิดฝั่งเดียวนะ บอร์ด เมนบอร์ดอันเนี้ย ใส่ไป แล้วก็ไปอันนี้ ช่อง ใส่ช่องเว้นช่อง อ่า แล้วยังไงต่อ ก็เสร็จแล้วนี่ใช่ไหม กด E เพื่อออกจากโต๊ะ แล้วก็เอาใส่กล่องยังไงวะ มีกล่องอยู่ในห้องนี้นี่ ใช่ไหม ปึ๊บ หยิบขึ้นมา ใส่กล่อง ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ กล่องมันมีขนาดเดียวนี่ หรือว่าต้องหยิบกล่องแล้วทับกับเมนบอร์ดไม่ได้ วางงานที่เสร็จแล้วไว้ใน shelf อ๋อ ไม่เกี่ยวกับกล่อง หยิบมา วางไว้ใน shelf ปัง แล้วไงต่อ กดตัว H ดู ไปที่คอม แล้วไปที่งานสัญญาจ้าง แล้วก็กดส่งงานในนั้น อ๋อ ไปที่คอม ไปที่สัญญา นี่ไง เออ นี่แหละ มันก็จะประมาณนี้ เกมนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แต่มันน่าจะมากกว่านั้นน่ะ มันไม่ใช่ประกอบคอมแบบเพื่อความสวยงามแน่ๆอ่ะ มันมีเนี่ย เครื่องวัดวงจร มีหัวแรงเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ โวลต์มิเตอร์ วัตต์มิเตอร์ อะไรสักอย่าง